แบบครอบครัวกันนะ โย่ฮะ เย้ เย้ ทักทายสมาชิกแล้วกันนะครับผมกับผลงานดีๆอย่างนี้กันนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ เย้ เย้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาพิเศษคนแฟนเอาแต่ใจค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับผมไม่ใช่คืนนี้นะเช้าแล้ว เย้ เย้ ตอนโทรไปจะบอกทำไมโทรมาก็ไม่ได้โทรก็ว่าไม่สบาย ชวนไปนะก็บอกจะไปคนเดียวก็บอกจะไปคนเดียวจำไว้ คือซ้ายซ้ายก็บอกให้ขวาขวาขวาก็บอกให้หน้าหน้าหน้ายังไง ชวนกินปูจะบอกจะไปกินปลาจะบอกจะไปกินปูไม่ไป ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสนุกเลยสักกันนะเธอสักทีอะสักทีอะเราบนคนไหนก็น้อยใจเดินทีรักเดินทีรักคนไหนก็อยากจะบ้าตาย อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ แต่ใจเธอไม่ยอมไปเล่นกับใครเธอตั้งใจจะเป็นกับเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าร้อยเซนแฟนเราชอบเอาแต่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ ไม่ให้เอาแต่ใจเธอก็เธอทำไมก็ไปเธอจะทำอะไรก็เอาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าพวกแฟนเราเอาแต่ใจ เอาพิเศษแฟนเอาแต่ใจนะฮะ โอ้รู้สึกเก่งๆยังไงไม่รู้ เพิ่งโตเกียก็บอกจะเอาไอโฟนแล้ว ร้องให้ดีได้ยังไง ทำใจเธอลำบากลำบนจริงจริง จริงจริงจริงให้ตาย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสนุกในสัตว์ไปนะเธอสักทีอะสักทีอะขอบนคนไหนก็น้อยใจเดินที่รักเดินที่รักรู้สึกว่าอยากจะบ้าตาย อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเธอไม่ยอมเล่นกับใครเธอตั้งใจจะเป็นกับเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าร้อยแฟนเราเอาสักเอาแต่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเธอก็จะทำไปก็ไป เธอให้ทำอะไรก็เอาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าพวกแฟนเราเอาแต่ใจ โย โยไปโยไป เย้ เดี๋ยวทักทายสมาชิกใหม่ด้วยกันนะครับผม เย้ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยกันนะฮะ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ เราเอาแต่ใจเธอให้ทำอะไรก็ได้เธอตั้งใจจะเป็นกับเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าร้อยเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ ไม่เธอให้ทำอะไรก็ได้เธอตั้งใจจะเป็นกับเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าพวกแฟนเราเอาแต่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเธอให้ยอมไปเป็นกับใครเธอตั้งใจจะเป็นกับเราเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเซ็งเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเธอก็เธอนั้นเราก็ไปเธอให้ทำอะไรก็เอาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าพวกแฟนเราเอาแต่ใจ โอ้ เก่งเก่งจนร้องไม่ถูกกัน มีแต่ระดับอาจารย์นั่งข้างหน้าเลยขอบคุณด้วยกันนะครับผมเสียงตบมือด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
เหมือน meeting ด้วยแล้วกันนะครับคืนนี้ ตอนนี้นะไม่ใช่กับคืนนี้
อ้าวนี่ยังเดี๋ยวกูยังข้องใจอยู่เลยชื่อวงว่าอะไรนะ
กะละมังกะละมัง
กะละมัง แล้วต้องถามต่ออีกสแตนเลสเหล็กหรือพลาสติก เออ เอาไม่มั่นใจตอบเป็นกะละมังต้องถามอีกว่ากะละมังคือเอาอย่างนี้เป็นสแตนเลสกับเหล็กแล้วกันเพราะว่าเวลาโดนเหยียบโดนทุบโดนทำอะไรมันไม่แตกง่าย
ถ้า
นะ
ถ้าพี่อยากรู้ถ้าพี่อยากรู้ว่าเป็นกะละมังหรือว่าสแตนเลสอะไรให้พี่ถามมือกลองไปเลย
โอเค ถามมือกลองเหรอโอ้ยกูกูเห็นหน้าแล้วกูไม่ต้องถามหรอก
มือกลอง
คนอื่นเป็นเหล็กเป็นสแตนเลสหมดกูรู้แล้วมือกลองเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นอะไรพี่เป็นอะไร
เป็นพลาสติกรถเหยียบแตกปังเลยรู้เลย
ผมไม่รู้ว่ามันไปตัดผมร้านไหนตัดแล้วเอาสมองมันไปด้วย
เออ อ่ะธรรมดานะฮะก็
ผมพิเศษคนอกหักแล้วกันนะครับอยู่กันช่วงนี้นะครับอยู่กันช่วงแรกวงกะละมังแบนแล้วกันนะครับบังหลกหักเป็นจบูทักทายด้วยกันนะฮะ
ใช่
ครับ
ใครลองได้ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับผมสบายๆนะฮะ ไม่สบายก็ไม่รู้จะยังไงเลยนะ สิ่งของคำว่ารักเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไรเธอคงไม่รู้ ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่เธ ไม่อยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่เธอปล่อยมือใจฉันยังแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด โอ้ ฉันหัวใจของมามันมี แค่ห้องเดียว มีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมา เหมือนเคย Yeah. โอเคร้องได้ช่วยกันร้องด้วยกันนะครับผม ไป Yeah. วันที่เธอปล่อยมือใจฉันยังแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด โอ้ ฉันหัวใจของมามันมี แค่ห้องเดียว มีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมา เหมือนเคย เพราะว่าใจของมามันมี แค่ที่ เดียว เว้นวางใจเอาไว้คนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะถูกทิ้งยังคงรอคอยสักวัน คนที่มันรักจะกลับมา ที่เรา แม้จะเจ็บแค่ไหนก็รักก็ช่างมัน ได้แค่อยู่ข้างคนที่รัก ก็ พอ สนุกกันต่อแล้วกันนะครับ กันน้องได้ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับผมสบายๆนะจ๊ะ เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา จะมาวันนี้จะทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย สิ่งที่พึงพอใจวันนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าใจไม่บอกแต่จะหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุกอย่าง